สวัสดีครับ ผมอาจารย์เหลียงนะครับ ในตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของตัว DNS กันนะครับ DNS ก็ย่อมาจากคำว่า Domain Name System นะครับ รายละเอียดเป็นยังไงลองไปติดตามกันนะครับ การใช้งานตัว DNS เนี่ยมันจะอยู่เบื้องหลังของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเบื้องต้นแบบนี้ก่อน โดยปกติเวลาที่เรามีคอมพิวเตอร์หรือว่าอุปกรณ์ใด ๆ เราก็จะเปิดเว็บ สมมติว่าเช่นว่าเราจะเปิดเว็บของตัว Facebook นะครับ เราจะเปิดเว็บของ YouTube นะครับ เราก็พิมพ์เพียงแค่ URL เข้าไปใช่ไหมครับ URL ของเราเนี่ยมันก็คือชื่อโดเมนของตัวเซิร์ฟเวอร์นั้นๆ เช่น facebook.com หรือว่า youtube.com นะครับ ผู้ใช้งานก็เพียงแค่เปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ตัวโดเมนเข้าไปในเบราว์เซอร์นะครับ แล้วสักครู่เนี่ยตัวข้อมูลก็จะถูกดึงมาโชว์บนเบราว์เซอร์ ผู้ใช้งานมีหน้าที่ทราบอยู่แค่นั้นครับ แต่ทีนี้กลไกของมันเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดยปกติเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีหมายเลข IP เป็นหลักนะถ้าเราไม่มีตัว URL หรือว่าตัวโดเมนเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งานเว็บพวกนี้ได้นะครับ โดยการที่ผู้ใช้งานเนี่ยก็พิมพ์หมายเลข IP ประจำเซิร์ฟเวอร์ของพวกเว็บไซต์เหล่านี้เข้าไป โดยใช้พิมพ์เป็นหมายเลข IP แทน เช่น Facebook ก็จะพิมพ์ 179.60.194.35 YouTube ก็จะต้องพิมพ์เป็น 172.217.24.174 ซึ่งแน่นอนแล้วครับ ผมว่ามันยากนะ มันยาก โดน domain name ก็เลยถูกคิดขึ้นมา เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะผู้ใช้งานเองเนี่ยแทนที่จะมาจำหมายเลข IP ก็ไม่ต้องแหละ ก็ไปจำชื่อโดเมนแทน ซึ่งชื่อ domain name เองเนี่ยก็จะจำง่ายกว่าหมายเลข IP นะครับ แล้วหมายเลข IP เนี่ยถึงหมายเลข IP จะเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ชื่อโดเมนเดิมเนี่ยหมายเลข IP เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้นะครับ แต่ถ้าชื่อโดเมนเนี่ยเวลาที่หมายเลข IP เปลี่ยนนะโดเมนก็ยังใช้โดเมนเดิมได้อยู่นะนั่นคือกลไกของตัว DNS นะครับ DNS เนี่ยจะทำหน้าที่เปลี่ยน domain name หรือว่า URL ของเราเนี่ยให้กลายเป็นหมายเลข IP เพื่อให้คอมพิวเตอร์ต่างๆทั่วโลกเนี่ยสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ในระบบ IP address นะครับทีนี้รายละเอียดมันทำงานยังไง เดี๋ยวไปดูที่สไลด์ถัดไปนะครับ ผมจำลองตัว network ขึ้นมาให้เห็นแบบนี้นะครับ เรามีเราเตอร์ตรงกลางอันหนึ่งนะหรือเป็นระบบอินเทอร์เน็ตสามอันบนเนี้ยเป็นระบบอินเทอร์เน็ตนะผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เป็นหมายเลข IP 8.8.8.8 นะครับ เป็น DNS Server เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เป็นหมายเลข IP 172.217.24.174 เก็บเว็บไซต์ youtube.com เอาไว้นะตัวนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก็จะเก็บข้อมูลของ Facebook เอาไว้ เป็นหมายเลข IP 179.60.194.35 ส่วนรายละเอียดในการ set network เนี่ยเดี๋ยวขอพูดเอาไว้คราวหลังแล้วกันนะครับมุดในส่วนข้างล่างตรงนี้นะในส่วนข้างล่างตรงนี้ เราเห็นเราเตอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับเราเตอร์ตัวนี้ ถูกติดตั้งโดยผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตที่บ้านของเรา แล้วคอมพิวเตอร์ที่บ้านของเราก็มีอยู่ 3 เครื่อง นะ เมื่อเราเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บหนึ่ง มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ ใน DNS Server เองเนี่ย มีการตั้งค่าไว้ว่าตัว www.facebook.com จะหมายถึงหมายเลข IP ใด www.youtube.com จะหมายถึงเลข IP ใดนะครับทราบรายละเอียดแค่นี้ก่อนนะครับ ว่าเรามี DNS Server เรามีเว็บเซิร์ฟเวอร์ 2 เว็บที่ชื่อว่า facebook.com และ youtube.com เรามี DNS Server และเรามีเราเตอร์ที่บ้านของเรา และคอมพิวเตอร์ต่างๆ ที่อยู่ภายใต้เราเตอร์นี้ นะครับ นะโอเคนะ นี่เราเตอร์นะครับเราเตอร์ของอินเทอร์เน็ตเองนะรายละเอียดยังไม่ต้องสนใจตอนนี้ก็ได้นะครับ ส่วนเราเตอร์ที่บ้านของเราทำหน้าที่อะไรบ้างเราเตอร์ของเราเนี่ยเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต นะครับทำให้คอมพิวเตอร์ทั้ง 3 เครื่องนี้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้โดยการผ่าน NAT นะผ่าน NAT นะครับแล้วก็ได้รับ IP address จากตัวเราเตอร์เองผ่าน service ที่เรียกว่า DHCP นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์ YouTube เองเนี่ยผมเข้าไปแก้นะผมเข้าไปแก้ service ของมันนะครับใน HTTP ในส่วนของเว็บเซิร์ฟเวอร์ของเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ ว่าเปลี่ยน ข้อความที่โชว์ บนหน้าเว็บของตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ใหม่ เพื่อให้เห็นความแตกต่างระหว่าง Facebook กับ YouTube นะ ผมเข้าไปแก้โค้ดตรงนี้ใหม่ เป็นโค้ด HTML ธรรมดานะครับ พิมพ์ว่า youtube.com นะครับ ในเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่ง ผมก็เข้าไปแก้ใหม่เหมือนกัน แก้โค้ด HTML ในเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ว่า facebook.com นะเวลาที่คอมพิวเตอร์แต่ละตัวเข้าไปดึงข้อมูลกลับมาจะได้ทราบครับว่าดึงข้อมูลออกมาจากเซิร์ฟเวอร์ตัวไหนนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว DNS server เนี่ยมีการเพิ่มนะครับในส่วนของ ข้อมูลของ DNS เข้าไปนะครับว่า ถ้าพูดถึง www.facebook.com หมายถึง IP นี้ เห็นไหม IP นี้นะครับ ถ้าพูดถึง youtube.com ก็จะหมายถึงหมายเลข IP นี้ หมายเลข IP นี้นะ ผู้ใช้งาน สามารถใช้ได้ทั้ง IP ก็ได้ในการที่จะดึงข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ หรือใช้ตัว DNS ก็ได้ใช้ URL ก็ได้ นะครับ โดยการทำงานผ่าน DNS server นะครับ DNS server ทำหน้าที่จับคู่กันระหว่าง IP กับตัวโดเมน นะครับนี่มาดูนะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อเราพิมพ์ ที่เบราว์เซอร์ของเราว่า www.facebook.com www.facebook.com ตัว PC เองเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับเจ้าตัวนี้ได้โดยตรงครับ โดยการใช้ URL ตัวนี้ เพราะว่ามันไม่รู้จักว่า facebook.com นั้นหมายถึงหมายเลข IP ใด นะครับ วิธีการของมัน แบบนี้ครับ ตัว IP ตัวนี้ก็จะไปค้นหาตัว DNS ก่อนนะครับ หา DNS ของมันก่อน ว่า facebook.com นั้นคือ IP ใด ไปถามที่ DNS Server DNS Server ก็จะตอบกลับมาให้กับคอมพิวเตอร์ตัวที่ถามไปนั้นว่า facebook.com นั้นเท่ากับหมายเลข IP 179.60.194.35 แล้วคอมพิวเตอร์ตัวนั้นก็จะตามหมายเลข IP นี้นะครับ เพื่อที่จะไปดึงเอาข้อมูลจากเว็บของเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นหมายเลข IP นี้ โดยตามการ routing ไปนะครับ ไปดึงเอาข้อมูลของเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ กลับมาที่เครื่องคอมพิวเตอร์ตัวเอง ไปโชว์บนหน้าเว็บเบราว์เซอร์ให้เป็นหน้า facebook.com กลไกมันก็จะเหมือนกันทุกๆอัน ถ้าเกิดเราต้องการที่จะพิมพ์ไปหา YouTube ก็จะเหมือนกันครับ เราก็จะพิมพ์หน้าเว็บเบราว์เซอร์ตรงนี้ว่า youtube.com ใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งไปถามตัว DNS server ว่า youtube.com นั้นหมายเลข IP ใด แล้วมันก็จะกลับมาที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้ แล้วคอมพิวเตอร์ตัวนี้ก็จะวิ่งไปหาตัว YouTube แล้วก็ไปดึงเอาข้อมูลมาโชว์บนเว็บเบราว์เซอร์ของตัวเองนะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะแสดงตัวอย่างให้ดูนะครับ บนไดอะแกรมไม่ใช่ครับ บนตัวอย่างของตัว Cisco โปรแกรม Cisco นะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่เป็นตัว Simulation ของตัว Cisco เลยนะครับ ผมสร้างตัวระบบเดิมนี้ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ DNS Server ก็จะเก็บนะตัวโดเมนกับตัว IP จับคู่กันไว้แบบนี้นะจับคู่กันไว้แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ facebook.com ในส่วนของ Service HTTP ผมก็แก้โค้ดไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็น facebook.com นะ เห็นไหมนะครับ เอาเปลี่ยนไซส์หน่อยก็ได้ เอาใหญ่ๆก็ได้เอาสีเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะครับเห็นเนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน YouTube ด้วยนะครับ YouTube เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ ข้อความเป็นสีแดง ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนตัวโค้ดง่ายๆ โดยการใช้ภาษา HTML นี่แหละครับเห็นนะ การเซต IP ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ยังไม่ขอกล่าวถึงในตอนนี้นะครับ จะทำการทดลองดูก่อน โดยการให้ PC ตัวนี้นะคลิกเข้าไปไปที่แท็บ Desktop ไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วก็พิมพ์ URL เข้าไปว่า youtube.com เห็นไหมครับ มันก็จะไปดึงเอาข้อมูลจากเว็บ youtube.com มา แล้วเรารู้ได้ไงว่ามันมาจากตรงนี้จริงๆ เมื่อสักครู่นี้เราเปลี่ยนโค้ดไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าให้ขึ้น youtube.com สีแดงนะครับนะอ่ะสมมติตรงนี้ ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ มันก็จะขึ้น facebook.com ที่เป็นสีน้ำเงิน ดึงจากเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ใช่ไหมครับ นะ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้น DNS มันทำงานยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ กลับไปที่ simulation โอเคนะ เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับ เอา TCP ออกแล้วกันนะครับ เรียบร้อย สมมุติว่าคอมพิวเตอร์ตัวนี้ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา แล้วพิมพ์ facebook.com มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นดูกันนะครับ เมื่อกด enter หรือกด go ปุ๊บเนี่ย packet มารออยู่ที่ตรงนี้แล้วนะ เห็นไหมทีนี้มาดูนะ ค่อยๆไปนะครับ packet ถูกส่งไปที่เราเตอร์ของที่บ้านเรา ส่งต่อไปที่เราเตอร์ของอินเทอร์เน็ตนอกบ้านเรา ตรงข้างบนนี้คือระบบอินเทอร์เน็ตนะ เราไม่ต้องสนใจมันนะ ว่ามันทำงานยังไงเชื่อมต่อกันยังไงนี่จำลองให้เห็นนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะวิ่งไปหาที่ DNS server นะ มันไปดึงอะไรฮะ มันใช้โปรโตคอลที่ชื่อว่า DNS ตรงมุมขวานี้เห็นไหมครับ ในการที่จะเข้าไปค้นตัวโดเมน เสร็จแล้วกลับมาครับ ผ่านตัวเส้นทางเดิมนะครับ มาที่เราเตอร์ของอินเทอร์เน็ต กลับมาที่เราเตอร์ที่บ้าน ผ่านกลไกที่เรียกว่า NAT ทะลุเข้ามาหาคอมพิวเตอร์ที่ร้องขอที่เปิดเว็บไว้ เห็นไหมหน้าต่างเว็บยังอยู่นะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวขยับนิดนึงครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วไปต่อ นะ มันก็จะ เตรียมพร้อม เพื่อที่จะไปดึงข้อมูลจากเว็บเบราว์เซอร์มา นี่เวลาที่มันค้น DNS มันไปค้นที่ DNS server ใช่ไหมครับ เมื่อมันทราบแล้วว่า IP ของตัวเซิร์ฟเวอร์มันคือ IP ใด มันก็จะวิ่งไปตามนั้นนะครับ ไปที่อินเทอร์เน็ตแล้ว แต่เมื่อสักครู่ตอนแรกมันไปที่ DNS แล้วใช่ไหมฮะ ตอนนี้มันรู้แล้วว่า ข้อมูลเนี่ยมันต้องไปดึงจากที่ไหน มันก็จะวิ่งไปตามเส้นทางนั้น ไปเอาข้อมูลจาก Facebook กลับมานะ โชว์ไว้ก่อนนะ ตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลขึ้นมาบนเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ไปต่อ เข้ามาที่บ้านเราแล้วนะครับ ข้อมูลจาก Facebook เข้ามาที่บ้านเราแล้ว เดี๋ยวมันจะวิ่งกลับมาที่คอมพิวเตอร์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะกดอีกทีหนึ่งครับ เห็นไหมฮะ ข้อมูลถูกดึง จากเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เข้ามาในคอมพิวเตอร์ ที่ร้องขอเปิดหน้าเว็บเบราว์เซอร์ชื่อว่า facebook.com นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองในส่วนของตัว youtube.com ดูบ้าง ทีนี้เดี๋ยวเราจะกำหนดให้มันเป็น auto ไปเลยนะ วิ่งไปเลยนะครับ เดี๋ยวลองพูดคร่าวๆก่อนนะ เมื่อคอมพิวเตอร์ตัวนี้ร้องขอต้องการที่จะเปิดเว็บ youtube.com มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ คือแพ็กเกจจะวิ่งไปหาที่ DNS ก่อน ว่า youtube.com นั้นเป็นหมายเลข IP ใด แล้วมันจะกลับมา แจ้งให้กับ PC ที่ร้องขอนั้น แล้ว PC ที่ร้องขอก็จะวิ่งโดยใช้กลไกของ HTTP นะ ไปดึงเอาข้อมูลของ youtube.com ในเซิร์ฟเวอร์ youtube.com กลับมาโชว์ที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ลองดูนะ นี้จะเป็นขั้นตอนต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ Go ไปแล้วนะครับ เข้าไปที่เราเตอร์ที่บ้านแล้วก็วิ่งออกสู่อินเทอร์เน็ตนะ โดยใช้โปรโตคอลที่ชื่อว่า DNS เห็นไหมครับ มันจะวิ่งไปหาที่ DNS server ก่อน ไปค้นดูก่อนว่า youtube.com นั้นหมายเลข IP ใด เมื่อได้แล้วมันจะวิ่งกลับมาทางเส้นทางเดิม ผ่านเราเตอร์ที่บ้านนะครับ แล้วก็วิ่งกลับมาที่ PC ตัวนี้เหมือนเดิมเลย เมื่อ PC ตัวนี้ทราบแล้วว่า IP ใดนะครับ มันก็เตรียมตัวเพื่อที่จะไปต่อ นะครับ เพื่อที่จะไปที่ไหน เพื่อที่จะไปดึงเอาข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ ตัวนี้ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ไปแล้วนะใช่ไหมครับ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตไปนะครับ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายในเสี้ยววินาทีนะครับ ใช้เวลาไม่นานในการที่จะวิ่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ต และในความเป็นจริงตัว DNS server แม้จะมีส่วนกลางก็จริง แต่มันก็ไม่ได้มีแค่เครื่องเดียวในโลกนี้นะครับ มันก็กระจายไปทั่ว แล้วก็ในตัวเราเตอร์ใกล้ๆของเราเนี่ย ก็อาจจะมี DNS เก็บไว้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ กลับมาโชว์เรียบร้อย เนาะ นะครับ เพราะฉะนั้นกลไกของ DNS ก็จะทำงานแบบนี้ นะครับ ส่วนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่ง นะสงสัยตรงไหนก็ขอให้เพื่อนๆลอง โพสต์ถามข้างล่างก็ได้นะครับ เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวจะกลับมาตอบให้ ไม่ก็ดูซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะ ในตอนนี้นะครับเรื่องราวของ DNS ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ